กว่าจะมีวันนี้ประเทศไทยต้องฝ่าฟันปัญหามายาวนาน จากความคิดเห็นที่แตกต่างได้สร้างความแตกแยกให้กับคนไทย เหตุการณ์ความรุนแรงลุกลามบานปลายจนกระทั่งถึงวันที่ประเทศไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ แม้จะมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกเพื่อระงับยับยั้งความไม่สงบที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศแต่ความขัดแย้งที่รุนแรงก็ไม่มีแนวโน้มจะยุติลง หลังการประชุมร่วม7ฝ่ายเพื่อหาทางออกให้กับประเทศแต่ไม่สามารถหาผลสรุปได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงประกาศยึดอำนาจและมีประกาศจัดตั้งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พร้อมคณะทำงาน5ฝ่าย ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 พร้อมประกาศให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่แทนสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและรัฐสภาจากนั้นสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีมติเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี 25 สิงหาคม 2557 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลได้เริ่มต้นงานบริหารราชการแผ่นดินโดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบระดับนโยบายตามโรดแมป3ระยะ ระยะที่ 1 มุ่งเน้นการแก้ปัญหาความแตกแยกทางการเมืองและแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศ ระยะที่ 2 ขับเคลื่อนประเทศตามแผนงานของคณะทำงานต่างๆ ระยะที่ 3 การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ 11 มีนาคม 2558 คณะทำงานแม่น้ำ5สายประชุมขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินตามรถแมพที่วางไว้ ในช่วง 2 ปีแรกรัฐบาลได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศ 4 ด้านหลัก 1. การฟื้นฟูเศรษฐกิจและรักษาการขยายตัวทางเศรษฐกิจ 2. การแก้ไขปัญหาที่สั่งสมคั่งค้างมายาวนาน ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ปัญหาอาชญากรรม การทำประมงผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์ และจัดระเบียบสังคม 3. แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชน เช่น ปัญหาภัยแล้ง ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ปัญหาปากท้องและค่าครองชีพของประชาชน 4. การวางรากฐานการพัฒนาประเทศ การแก้ไขกฎหมายและจัดทำแผนยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศระยะยาว แต่บนเส้นทางที่เตรียมการให้คนไทยก้าวเดินต่อไปข้างหน้านั้น ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญครั้งประวัติศาสตร์ 13 ตุลาคม 2559 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต นำความโศกเศร้าเสียใจมาสู่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวไทยทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ต่างมุ่งมั่นร่วมมือร่วมใจกันทำความดี น้อมถวายแด่พระองค์ท่าน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ รัฐบาลและประชาชนทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ อย่างถูกต้องตามราชประเพณี และสมพระเกียรติยศทุกประการ หลังจากช่วงเวลาแห่งการสูญเสีย รัฐบาลได้เริ่มสานต่องานบริหารราชการแผ่นดิน โดยได้น้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระราชทานแก่พระสกนิกรชาวไทย ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการมาเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาประเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป รัฐบาลได้เริ่มสานต่อภารกิจงานบริหารราชการแผ่นดินตามโรดแมปภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ 9 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านความมั่นคง การแก้ปัญหาประมงผิดกฎหมายหรือ IUU Fishing ออกกฎหมายการประมงให้เกิดการบังคับใช้อย่างจริงจัง จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังการทำประมง และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก เพื่อควบคุมเฝ้าระวังเรือประมงทั้งในและนอกน่านน้ำ รัฐบาลประกาศให้ปัญหาการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติ โดยเร่งปราบปรามกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ คุ้มครองช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เสริมงานด้านข่าวกรองช่วยป้องกันการตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ จัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จเพื่อจัดระบบแรงงานต่างด้าว แก้ปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย และการค้ามนุษย์ ปี 2558 ประเทศไทยถูกประเมินไม่ผ่านมาตรฐานการบินพลเรือนโดยองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO รัฐบาลจัดตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือนเพื่อปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลจนสามารถปลดธงแดงลงได้สำเร็จในวันที่ 6 ตุลาคม 2560 เตรียมการด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติเพื่อรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้มุ่งเน้นงานการข่าวและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ดำเนินโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่อสร้างเมืองต้นแบบการพัฒนาที่มีเอกลักษณ์ 3 แห่ง จัดการความมั่นคงชายแดนในระดับประเทศระดับภูมิภาคและระดับท้องถิ่นติดตั้งระบบตรวจจับใบหน้าบุคคลเฝ้าระวังและยานพาหนะเป้าหมายและเชื่อมโยงฐานข้อมูลลายพิมพ์นิ้วมืออัตโนมัติทั่วประเทศ ด้านที่ 2 ด้านการต่างประเทศในช่วง1ปีแรกมีบางประเทศไม่ยอมรับสถานะของรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารแต่รัฐบาลได้แสดงจุดยืนในเวทีนานาชาติด้วยความจริงใจและความพร้อมที่จะดำเนินนโยบายตามแนวทางสากล ปี 2559 ประเทศไทยได้เป็นประธานกลุ่ม G77 และได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมผู้นำ G20 ในฐานะประธาน G77 สะท้อนความเชื่อมั่นต่อบทบาทของไทยที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ รัฐบาลได้ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนและเข้าร่วมประชุมในทุกวาระสำคัญในเวทีโลกอย่างต่อเนื่อง สร้างความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนแรงงานและความมั่นคงบริเวณชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ปี 2562 นี้ประเทศไทยจะรับตำแหน่งประธานอาเซียนและเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนอีกครั้ง ด้านที่ 3 ด้านเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐาน รัฐบาลได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทยพุทธศักราช 2558 ถึง 2565 การก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง 3 เส้นทางและขยายเส้นทางจราจรทางหลวงชนบท 59 โครงการ โครงการรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑล พัฒนาระบบรถไฟทางคู่และปรับปรุงทางรถไฟเดิม พัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคกรุงเทพมหานครหนองคายและโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน พัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานในภูมิภาคและพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเพื่อรองรับโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ก่อสร้างท่าเทียบเรือโดยสารริมแม่น้ำเจ้าพระยา พัฒนาศูนย์ขนส่งตู้สินค้าและท่าเทียบเรือแหลมฉบังการพัฒนาท่าเรือเฟอร์รี่พัทยาหัวหินเชื่อมต่อพื้นที่อ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกด้านพลังงานรัฐบาลได้ขับเคลื่อนแผนบูรณาการพลังงานระยะยาวผลักดันการพัฒนาโรงไฟฟ้าและระบบส่งไฟฟ้าบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติและน้ำมันเชื้อเพลิงส่งเสริมการพัฒนาแหล่งพลังงานทดแทนเพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานในอนาคต พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล ผลักดันระบบโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำ โครงข่ายดาวเทียมสื่อสารและการสำรวจ เพื่อเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อข้อมูลของอาเซียน และรองรับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไทยชะงักงันในช่วงปลายปี 2556 ถึงปี 2557 รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยส่งสัญญาณฟื้นตัวขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน จัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ชายแดน กระตุ้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การค้าการลงทุนในพื้นที่ชายแดน ขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษรูปแบบคลัสเตอร์ เสริมสร้างศักยภาพการผลิตด้วยเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต สนับสนุนโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจชั้นนำของเอเชีย เน้นการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่และอุตสาหกรรมเป้าหมายเดิม ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เน้นการส่งออกสินค้าที่สำคัญ เช่น ผลไม้ อัญมณี และเครื่องประดับ ส่งเสริมภาคการพาณิชย์ กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ด้วยตลาดประชารัฐ ตลาดวัฒนธรรม และถนนสายวัฒนธรรม ส่งเสริมการลงทุนในการวิจัยและพัฒนา ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สนับสนุนธุรกิจ SME และสตาร์ทอัพด้วยมาตรการช่วยเหลือต่างๆ เพื่อการดำเนินธุรกิจ สร้างความเข้มแข็งให้ภาคการเกษตรด้วยแนวทางการตลาดนำการผลิต ผลักดันการเกษตรแบบ Smart Farmer ช่วยเหลือเกษตรกรตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง ปลายทาง ส่งเสริมตลาดและการแปรรูปสินค้าเกษตร ด้านที่ 4 ด้านสังคมและการลดความเหลื่อมล้ำ รัฐบาลให้ความสำคัญต่อการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และสร้างโอกาสเข้าถึงบริการของรัฐ ภายใต้แนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เร่งแก้ไขปัญหาความยากจน พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพ แก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างครบวงจร พัฒนาที่อยู่อาศัยและจัดที่ดินทำกินให้ผู้มีรายได้น้อย พัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ และระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ ขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เน็ตประชารัฐ เพื่อพัฒนาคนในชุมชนและลดความเหลื่อมล้ำ ดูแลผู้ด้อยโอกาส คนพิการและผู้สูงอายุ ด้วยการเพิ่มเบี้ยยังชีพ ส่งเสริมการสร้างอาชีพและการจ้างงาน เพิ่มสิทธิประโยชน์แรงงานนอกระบบ และประกาศปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ปี 2561 ทุกจังหวัด ด้านที่ 5 ด้านการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เริ่มตั้งแต่การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนตั้งแต่แรกเกิด ด้วยโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดที่อยู่ในครอบครัวยากจน รายละ 600 บาทต่อเดือน จัดทำแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย ขยายการศึกษาในภาคบังคับจาก 12 ปีเป็น 15 ปี ลดเวลาเรียนเพิ่มการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรอาชีวศึกษาและโครงการสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ พัฒนากำลังคนเพื่อรองรับตลาดแรงงานในอนาคต พัฒนาการเรียนรู้ทุกช่วงวัยให้กับประชาชนและผู้สูงอายุ ขยายโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมให้ครอบคลุมโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศ จัดตั้งกองทุนการศึกษาและประกาศใช้แผนการศึกษาแห่งชาติเพื่อพัฒนาการศึกษาในอนาคต ด้านที่ 6 ด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองทำให้การท่องเที่ยวของไทยต้องสะดุด รัฐบาลจึงเร่งสร้างความเชื่อมั่นและกระตุ้นการท่องเที่ยวหลายรูปแบบ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับนโยบายการอนุรักษ์ สืบสาน ฟื้นฟู และเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรม มุ่งส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในประเทศ และสร้างภาพลักษณ์ทางวัฒนธรรมในต่างประเทศ รวมถึงการขอขึ้นทะเบียนมรดกโลก มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น และมรดกทางวัฒนธรรม ด้านที่ 7 ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรัฐบาลได้ผลักดันกฎหมายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมขับเคลื่อนงานที่สำคัญคือ การทวงคืนผืนป่าเพื่อปกป้องและฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า จัดหาที่ดินทำกินให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน จัดตั้งป่าชุมชนและจัดทำยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรป่าไม้ระยะ 20 ปี ผลักดันกฎหมายคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า พร้อมสนับสนุนอุทยานธรณีสตูลเป็นสมาชิกอุทยานธรณีโลกของยูเนสโก การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศให้เป็นเอกภาพในทุกมิติด้วย 6 ยุทธศาสตร์ แก้ปัญหาขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายจากชุมชนอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อเป้าหมายประเทศไทยไร้ขยะ รัฐบาลไทยได้ตั้งเป้าหมายระยะยาวในการลดก๊าซเรือนกระจกร้อยละ 20-25 สำหรับปี 2030 ด้านที่ 8 ด้านการเมืองกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม รัฐบาลได้ขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญได้แก่ ปรับปรุงกฎหมายการเมืองการปกครองที่สำคัญ จัดประชุมรับฟังข้อเสนอแนะจากกลุ่มการเมืองและภาคส่วนต่างๆ จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สร้างความปรองดองสมานฉันท์จัดกิจกรรมส่งเสริมความสามัคคี ผ่านกลไกระดับจังหวัด อำเภอ ท้องถิ่น จัดทำพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและแก้ไขกฎหมาย เพื่อเป็นกรอบและแนวทางการพัฒนาประเทศอย่างเป็นรูปธรรม รัฐบาลได้ประกาศยกระดับการดูแลสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเป็นวาระแห่งชาติ ทบทวนบทบาทหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่ออำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว จัดตั้งศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำเพื่อลดการทำผิดซ้ำของผู้พ้นโทษ ใช้เครื่องมือติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์ในการคุมประพฤติแทนการควบคุมตัว จัดตั้งกองทุนยุติธรรมช่วยเหลือผู้ต้องหาที่มีฐานะยากจนในการต่อสู้คดีเพื่อลดปัญหาคนจนนอนคุกคนรวยนอนบ้าน ปรับปรุงระบบการช่วยเหลือทางกฎหมายให้ประชาชนเข้าถึงความเป็นธรรมได้ง่ายผ่านคลินิกยุติธรรมศูนย์บริการร่วมจังหวัดและศูนย์ดำรงธรรมในทุกๆจังหวัด เพิ่มประสิทธิภาพการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนให้สะดวกและรวดเร็ว อำนวยความสะดวกประชาชนในการเข้าถึงข้อมูลในหน่วยงานของกระบวนการยุติธรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์พัฒนาระบบฮอตไลน์สายด่วนยุติธรรมหมายเลขเดียวตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ทุกเรื่อง ด้านที่ 9 ด้านการบริหารจัดการภาครัฐ รัฐบาลได้ปรับปรุงการบริหารจัดการภาครัฐหลายประการ แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันด้วยยุทธศาสตร์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างยั่งยืนแก้ไขกฎหมายหรือระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนด้วยระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ National e-Payment ปฏิรูประบบราชการสู่ e-Government ตามแผนการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลไทยการบูรณาการข้อมูลภาครัฐบริหารจัดการฐานข้อมูล Big Data เชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชนข้อมูลทางภูมิศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและฐานข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน ยกเลิกการใช้สำเนาบัตรประชาชนเพื่อปรับปรุงบริการภาครัฐให้ทันสมัยสะดวกรวดเร็ว การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้พัฒนาการเกษตรด้วยแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกหรือ AgriMap และส่งเสริมการตลาดร้านค้าดิจิทัลชุมชนที่ขยายผลจากเครือข่ายเน็ตประชารัฐสู่การค้าออนไลน์พร้อมทั้งยกระดับศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชนติดตั้งตู้บริการอเนกประสงค์ของรัฐให้ประชาชนสามารถทำธุรกรรมหรือตรวจสอบข้อมูลต่างๆของภาครัฐผ่านจุดบริการ รัฐบาลได้วางรากฐานของประเทศในอนาคตด้วยการจัดทำร่างยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเพื่อใช้เป็นกรอบขับเคลื่อนแผนพัฒนาประเทศในระยะยาวโดยสามารถปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกรัฐบาลดำเนินการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติและแผนการบริหารราชการแผ่นดินโดยเชื่อมโยงกับแผนการปฏิรูปประเทศ 11 ด้าน เพื่อนำพาประเทศไปสู่เป้าหมายประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้การพัฒนาประเทศตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงของประชาชนอย่างตรงจุดมากที่สุดรัฐบาลจึงดำเนินนโยบายไทยนิยมยั่งยืน 9 ประการภายใต้หลักการคนไทยไม่ทิ้งกันและชุมชนอยู่ดีมีสุขมุ่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคง พร้อมทั้งสร้างความตระหนักรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของประชาชนในการมีส่วนร่วมพัฒนาประเทศโดยอาศัยการขับเคลื่อนตามกลไกประชารัฐซึ่งแตกต่างจากประชานิยมอย่างสิ้นเชิงเพราะประชารัฐคือการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านเพื่อยกระดับประเทศให้ก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาชาติ ในอดีตที่ผ่านมาการพัฒนาจะมุ่งเน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจส่งผลให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมรวยกระจุกจนกระจายและนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชัน รัฐบาลจึงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักคิดในการประกาศนโยบาย Thailand 4.0 เพื่อปรับกระบวนทัศน์การพัฒนาอย่างเหมาะสมผ่านการขับเคลื่อนทั้งระดับนโยบายระดับกระทรวงและระดับปฏิบัติการ ภายใต้กลไกสำคัญ 3 ประการคืออนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างชาญฉลาดใช้ทุนมนุษย์และทุนเทคโนโลยีและดำเนินนโยบายระบบเศรษฐกิจที่กระจายแบบทั่วทั่วเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมสมัยใหม่ เปลี่ยนจากประเทศรายได้ปานกลางเป็นประเทศรายได้สูงกระจายความมั่นคงและสร้างสังคมที่ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตลอด 4 ปีที่ผ่านมารัฐบาลได้วางกรอบและแนวทางการขับเคลื่อนประเทศในหลายมิติเพื่อการเตรียมเส้นทางที่จะนำพาคนไทยไปสู่โรดแมประยะที่ 3 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในต้นปี 2562 กำหนดแผนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองประกอบด้วย 5 พันธกิจหลักเพื่อป้องกันความขัดแย้งทางการเมืองเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยและสร้างความตระหนักรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของประชาชนและเพื่อให้เกิดการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมได้รับการยอมรับทั้งภายในและต่างประเทศการขับเคลื่อนงานบริหารราชการแผ่นดินภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีแผนการปฏิรูปประเทศ 11 ด้านและโครงการเชิงนโยบายที่สอดรับกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เกิดจากความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาและวางรากฐานการพัฒนาประเทศให้พร้อมสำหรับการเข้ามาบริหารประเทศของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในต้นปี 2562 ในอนาคตของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นรัฐบาลมุ่งหวังความร่วมมือจากนักการเมืองทุกท่านที่จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้หลุดพ้นจากปัญหาช่วยนำพาประเทศไปสู่อนาคตของความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไป สวัสดีครับ
ฉัน ตั้งใจสู้เพื่อแผ่นดิน
เอาประเทศไทยให้ไปข้างหน้าให้ได้นะ
แม้
เราไม่เชื่อมั่นพวกเรากันเองจะเชื่อใครอ่ะ
มีใครติชมเท่าไร ทุกวันเหนื่อยกาย อดทนต้องเก็บเอาไว
ยังไงก็ตามนะแผ่นดินเกิดเราคือประเทศไทย
้
เราจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องสำนึกใน แผ่นดินเกิดนะจ๊ะอย่าให้ใครมาทำร้ายทำลายของเรานะ ฝากดูแลด้วยนะจ๊ะ นะขอบพระคุณมาก
ไม่หรอกนะ มองไปข้างหน้า ทุกวัน ต้องดีขึ้นไป
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะเพื่อความสุขของคนในชาตินะ